ทรีทเมนต์เคลือบแก้วบอกว่าเหม็นแล้ว ตัวนี้เหม็นยิ่งกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับเกมอีกแล้วนะคะ ในช่อง SG Channel นะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงทำไมผมฉันแบบดูแบบ ผมขาวหายไปแบบ แต่สีผมยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ยังดูกลืนกันเป็นแบบไอ้นี่ไม่ได้ไปทำสีผมที่ไหนเลยนะเธอบอกเลย บอกตามตรงว่านี่ไม่ได้ไปทำ สีผมอะไรเลย แต่ว่าสืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อต้นปีเนาะว่าเกมต้องสั่งของให้ครบเท่านี้แล้วถึงจะได้ส่งฟรีใช่ไหมนั่นแหละเกมก็เลยต้องหาอะไรซื้อมาอีกหนึ่งชิ้น ปรากฏว่าอ่ะก็ลองดูว่าแชมพูเปลี่ยนสีผมปิดผมหงอกปิดผมขาวดีกว่าก็เลยผสมกันแล้วมันจะได้จะส่งฟรีเกมก็เลย อ่ะซื้อมาดีกว่าซื้อมาลองตอนแรกไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรเลยบอกเลยนะคลิปนี้คือพูดตามเนื้อผ้าอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ว่าอะไรไม่ดีก็พูดตามความเป็นจริงอ่ะตรงตรงไปตรงมาเลยนะคะแบร์ไต่แบบแบร์จริงๆนะคะโอเคคือเรื่องของเรื่องนั่นแหละอย่างที่บอกว่าต้นปีเกม ได้ซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งมาทดลองไม่ได้หวังผลไม่ได้คาดอะไรหรอกแค่กะว่าได้ส่งฟรีเพราะมันราคาก็ รู้สึกว่าตอนนั้นเก็บซื้อ80กว่าบาทหรือ90ต้นๆเนี่ยมันก็ยังถือว่าถูกอยู่แล้วปริมาณที่ได้คือ500 ml คือเยอะนะ ก็คือเยอะเลยแหละก็คิดว่าแบบ ถ้าไม่ดีก็แค่หยุดใช้ ประมาณนั้นแหละถ้าเป็นรังแคหรือว่าแพ้หรืออะไรใดๆก็แค่หยุดใช้ ก็คงไม่ได้เสียหายอะไรหรอกมั้ง ปรากฏว่าใช้เนี่ยใช้จนจะหมดขวดอยู่แล้วเนี่ยคือปรากฏว่ามันดีอย่างแรกเลยเดี๋ยวเกมให้ดูตัว Product กันก่อนเนาะตัว Product ตัวยี่ห้อแล้วก็ไปดูสรรพคุณมันชื่อแบรนด์ของเขาก็คือ Augeas มันเป็นสมุนไพรนะคะเป็น hair dye Shampoo ก็คือไว้สระผมเป็นแชมพูสำหรับสระผมเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนผมหงอกนะคะเดี๋ยวเกมให้ดูตัวบรรจุภัณฑ์แล้วก็ตัว ที่เกมได้ใช้มาเนี่ย นี่500 ml สีที่เกมใช้ก็เป็นสีแบบ coffee สีก็ประมาณเนี้ยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเหมือนซะทีเดียวหรอกเนาะ แต่ว่าคือจะบอกว่าผลลัพธ์ที่ได้คือเนี่ย หลายคนทักว่าไปย้อมสีผมมาเหรอทำไมแบบไม่มีผมหงอกเลยผมหงอกหายไปไหนหมดอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันก็มีอยู่บ้างแหละปะปลายแต่ปรากฏว่าคือมันใช้ดีอย่างที่เห็นเนี่ย แหกให้ดูเลยเนี่ยแหกทุกตรงให้ดูเลยว่าแบบมันใช้ดีจริงๆก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อแบบใครที่มีปัญหาคือโดยส่วนตัวคือเกมมีปัญหาที่ว่าอ่ะกิน ยาโรคซึมเศร้ายาอะไรพวกนี้มีเอฟเฟกต์มี side effect มีผลข้างเคียงกับเกี่ยวกับ สีของผมเราสีของเมลานินสีผมเราอย่างเงี้ยทำให้ผมเรา งอกเร็วก่อนวัยอันควรป่ะอันนี้30ต้นๆเองมันทำไมมันรีบหงอกจังก็เลยแบบอ๋อน่าจะเป็นฤทธิ์ของยาอะไรอย่างนี้ อันเนี้ยซื้อมาแบบไม่ได้คาดหวังเลย ตัวที่คือก่อนหน้านี้ก็จะบอกเกริ่นไปว่าทรีทเมนต์มะพร้าวมันผมเงานุ่มลื่นดีแบบโอเคเลย แล้วก็แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องน้ำหนักเกมก็เลยหาทรีทเมนต์อะไรที่แบบว่า ทำให้ผมมีน้ำหนักประมาณนี้เนี่ย ทำให้ผมมีน้ำหนัก ก็ไปเจอทรีทเมนต์ตัวนั้นแหละ เดี๋ยวเกมแปะลิงก์ทั้ง2อัน ทั้งทรีทเมนต์มะพร้าวแล้วก็ทั้ง ทรีทเมนต์บำรุง ผมให้ผมหนักเนี่ย มีน้ำหนักเนี่ยไอ้ทรีทเมนต์ตัวนั้นราคามันก็ รู้สึกว่าจะไม่ถึง 90 100 หรือว่าประมาณเนี้ย 90 หรือ 100 อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้จำคลิปไม่ได้แล้ว โอเค แล้วมันคือถ้า 145 บาทใน Shopee มันจัดส่งฟรีใช่ปะเกมก็ต้องหาซื้ออะไรในร้านของเขาเพื่อที่จะได้ส่งฟรีนั่นแหละ ก็เลยอ่ะเอามาลองแล้วกันแต่คนทักจริงๆว่าแบบผมไปทำอะไรมาทำไมแบบไปทำสีผมมาเหรอผมถึงว่าไปนี่ ไม่ค่อยมีหงอกเลย ซึ่งผมเกมคือยาวมากเลยนะ ยาว ยาวจนถึงเขาเรียกว่าไงถึงช่วงบริเวณสะโพกแล้วอะก็จะมาแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยใครที่มีปัญหาเรื่องผมหงอกผมขาวก่อนวัยอันควรหรือว่าแบบอยากปิดผมขาวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเกมว่าน่าจะใช้ได้ผลนะ เพราะว่าอันเนี้ยลองมากับตัวแล้วแบบรู้สึกว่ามันดี ดีมากขวดเป็นขวด ปั๊มสุญญากาศขนาด 500 ml นะคะ ใครที่แบบสนใจว่าเกมซื้อร้านไหนแล้วจะเป็นของแท้ไหมหรืออะไรเงี้ย อันนี้เกมไม่รู้นะว่าของจริงของปลอมหรืออะไร แต่คือปรากฏว่าใช้ได้ผลแล้วเดี๋ยวเกมจะแปะร้านที่เกมซื้อไว้ให้เรากันเนาะ ก็วิธีการใช้ของเกมก็คือปกติเกมก็จะสระผมอาทิตย์ละ2ครั้งอย่างที่เกมเล่าให้ฟังเนาะ ก็ครั้งแรกคือลงครั้งแรกคือเกมจะใช้แชมพูปกติที่แบบใช้สระผมก่อนเพราะช่วยขจัดความมันบนหนังศีรษะหรือว่าช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเราก่อนแล้วก็ล้างออกจากนั้นก็ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นแชมพูตัวนี้นะคะก็คือกดมา ก็แล้วแต่ความยาวของเส้นผมเราอ่ะก็กี่ปั๊มเกมก็ไม่ได้นับอ่ะก็คือบางทีก็ล้นมือมาอย่างนี้เลยแบบละเลงมาอย่างนี้เลย ได้มาก็คือละเลงเลย คือ1ขวดเนี่ยมันเป็นแบ่งเป็น2อันนะ เห็นไอ้นี่ปะเนี่ยคือเขาแบ่งเป็น2ช่องคือมันจะเป็นฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นน้ำยาย้อมผมอีกฝั่งนึงน่าจะเป็นบำรุงเส้นผมอะ ความรู้สึกที่ได้นะคือแบบว่า ครั้งแรกก็แบบไม่ได้แบบ อะไรมากมายอะไม่ได้แบบหมายใจว่ามันจะดีมันจะแบบ เป็นอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าใช้ไปสักพักนึงมันดีนี่หว่ามีแต่คนทักใช้แล้วรู้สึกว่าผมจะแบบลื่นขึ้นสระง่ายขึ้นมากเลยสระง่ายไม่เหมือนแบบแค่แชมพูอย่างเดียวตัวนี้เหมือนจะเป็นแบบ น้ำยาย้อมผมกับครีมนวดผสมกันแล้วก็เวลาสระมันจะรู้สึกว่าผมเราจะลื่นขึ้นสระง่ายขึ้นแบบใครที่แบบมีปัญหาเรื่องผมขาวก่อนวัยอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไม่อยากย้อมผมไม่อยากกัดสีผมหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ใช้ตัวเนี้ยแค่นี้ก็น่าจะเจนจัดพอแล้วก็เขามีมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะถึงว่าทำไมเพิ่งจะได้มาอ่านกล่องนี่แหละ คือเขามีมอยเจอไรเซอร์ด้วยถึงว่าทำไมแบบสระผมแล้วผมแบบดูนุ่มนุ่มลื่นสระง่ายนะ แล้วผมก็เงา พอสระเสร็จทิ้งไว้ เกมจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแค่นั้นแหละ คือแบบเหมือนสระผมทั่วไปเลย ใช้เหมือนสระผมทั่วไปเลย ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ก็ล้างออก ล้างออกเสร็จแล้วเกมก็ค่อยมา ลงทรีทเมนต์ อีตัวทรีทเมนต์เคราตินเคลือบแก้วอ่ะ นั่นแหละ ลงทรีทเมนต์เคราตินเคลือบแก้วก่อน แล้วก็จากนั้นก็จะมา พอมันทั่วแล้วใช่ไหมลงเคราตินเคลือบแก้วทั่วแล้วใช่ไหมก็จะมาลงเป็นทรีทเมนต์มะพร้าวอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะกลบกลิ่นทรีทเมนต์นะ พูดถึงเรื่องกลิ่นของตัวนี้บ้างดีกว่า กลิ่นตัวเนี้ยทรีทเมนต์เคลือบแก้วบอกว่าเหม็นแล้ว ตัวนี้เหม็นยิ่งกว่า ไม่น่าพิสมัยเอาอย่างนี้ดีกว่า เหม็นคือแบบเหม็นไม่ชอบเลยอะ หรือถ้าใครชอบก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะว่าหอม อันนี้คือบอกเลยว่าเหม็นตามความเป็นจริงคือเหม็นมาก เหม็นแบบ เหม็นนะ เหม็นก็คือเหม็นนะจะให้อธิบายยังไงอะ เนาะ ก็นั่นแหละ มีประมาณเนี้ย เป็นแชมพูที่แบบตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังไม่ได้หวังผลอะไรเลย แต่ปรากฏว่าใช้แล้วมันดีก็เลยเอามาบอกต่อนะคะ คลิปนี้ถ้าเกมพูดอะไรที่แบบสลวนไปสลวนมาแบบวกไปวนมาก็ขอกราบขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแบบ ทำเพราะว่า อยากมาบอกอะแหละ แต่คือแบบบางทีแบบไม่ได้เตรียมตัวมาแบบคิดอยากจะทำก็ทำเลยดีกว่าแบบ มาค้างเติ่งแบบ อยากจะทำแต่ไม่เริ่มทำสักทีอย่างเงี้ย มันแบบ มันค้างคาแล้วมันรู้สึกแบบ มันคาใจอะก็เลยแบบทำเลยแล้วกัน แล้วก็พูดตามความรู้สึกเราจริงๆเลย อันนี้คือตามความรู้สึกเกมจริงๆเลยนะ ก็ใครที่ชอบคลิปประมาณแบบเรียวๆแบบ สาระไม่ค่อยมีแต่คือพูดความจริงล้วนๆเนี่ย ก็ติดตามเกมไว้แล้วกันเนาะเกมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะคะเจอกันใหม่บ๊ายบาย มะ